สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำ ตัวอย่างนะครับให้ดู เป็นการหาแรงปฏิกิริยาใน คานนะครับ โดยที่แรง ลงเป็นแบบยูนิฟอร์มก่อนนะครับแบบยูนิฟอร์มเดี๋ยวเรามาวาดรูปตัวอย่างคานง่ายๆกันนะครับแบบอย่างง่ายเลย นะครับ ครับผมมีจุด support นะครับเป็น hinge support นะครับแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งเป็น roller support นะครับ มีแรงกระทำเป็นยูนิฟอร์มนะครับ ความยาวคานเราให้สัก4 เมตร แรงที่กระทำนะครับสัก300 กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ อย่างแรกที่ต้องเริ่มทำนะครับเราก็จะทำ Free Body Diagram นะครับ Free Body Diagram ตัวนี้ก่อน นะครับเขียน Free Body Diagram ลงมานะครับโดยการตั้งแกน x แกน y นะครับอย่าลืมตั้งแกน x แกน y ให้รู้กำหนดว่าไหนเป็น x ไหนเป็น y นะครับ แล้วก็เขียนโครงร่างนะครับของคานขึ้นมาเป็นเส้น1เส้นนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ก็ให้ใส่แรงนะครับใส่แรง เราไล่จากซ้ายไปขวานะครับ ดูตรงนี้ครับตัว support ที่เป็น hinge ก็ต้องมีแรงปฏิกิริยา2แรงใช่ไหมครับก็ใส่ไปนะครับ2แรงที่ใส่ก็จะมี RAX กับ RAY นะครับ ผมใส่ RA Y แรงปฏิกิริยาที่จุด A แกน Y ใช่ไหมต่อไปก็ แรงปฏิกิริยา RA X นะครับเสร็จแล้วปั๊บไล่มานะครับไล่มาตรงนี้นะครับเจอแรง300ถูกไหมเป็นยูนิฟอร์มเพราะฉะนั้นแรงยูนิฟอร์มเวลามันกระทำเนี่ยมันจะทำลงครึ่งหนึ่งของระยะทาง ทั้งหมดถูกไหมถ้ายูนิฟอร์มที่เป็น balance กันนะครับ balance กันก็ครึ่งหนึ่งทั้งหมดตลอดแนวเนี่ยมันกระทำอยู่เท่าไหร่4เมตรครึ่งของ4เมตรก็ต้องเป็นเท่าไหร่2เมตรนะครับ2เมตร2เมตรนะครับลงเป็น point นะครับลงเป็น point โดยรวมแรงเนี่ยแรงก็จะเป็น300คูณเท่าไหร่ระยะตลอดก็คือ4เมตรนะครับมันทำ300กิโลกรัมต่อเมตรทำไประยะทาง4เมตรก็300คูณ4นะครับก็ 1,200 กิโลกรัมนะครับเหลือ 1,200 กิโลกรัมนะเมตรตัดเมตรหายไป ต่อมา ตรงนี้เสร็จแล้ว มา อีกจุดหนึ่งจุดนี้นะครับมี support ก็จะมีแรงปฏิกิริยานะครับก็จะเป็น R อะไร ผมลืมใส่นะอันนี้เป็นจุด A นี่เป็นจุด B นะครับก็เป็น R B Y นะครับระยะห่างเท่าไหร่ตรงนี้ถึงนี้ก็มาอีก2นะครับ2เมตร พอเราเขียนแรงปฏิกิริยาเสร็จนะครับเราก็ไปตั้งสมการนะครับ sigma fx sigma fy sigma m o นะครับเพื่อแก้ หาแรงปฏิกิริยานะครับ สิ่งที่ ต้องตั้ง sigma fx เท่ากับ0นะครับโดยที่สมมุติให้เคลื่อนที่ทางขวาเป็นบวกนะ1ละ ตั้ง sigma f y เท่ากับ0โดยกำหนดให้การเคลื่อนที่วิ่งขึ้นเป็นบวกและตั้ง sigma m นะครับ o ก็คือจุดใดๆนะครับจุด support ใดก็ได้นะครับยังไม่ระบุ เท่ากับ0นะโดยให้เคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกาการหมุนนะครับ เคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกนะครับอันนี้ก็คือเคลื่อนที่ทางแกน x เคลื่อนที่ทางแกน y และเคลื่อนที่รอบจุดหมุนนะครับ ก็ต้องมี3ตัวนี้นะครับกำหนดขึ้นมาก่อน เริ่มแก้สมการครับซิกมา f x เท่ากับ0นะครับสมการแรกที่จะแก้นะเคลื่อนที่ทางแกน ไปทางขวานะครับเป็นบวกนะครับตัวนี้ก่อน เริ่มครับแรงทางแกน x มีอะไรบ้างนะครับแรงทางแกน x เราจะมารวมแรงทางแกน x แรงการทางแกน x กูจะเห็นว่ามี rx หนึ่งตัวละนะครับก็เขียนไป r a x มีอะไรอีกทางแกน x มีไหมไม่มีแล้วเราดูจากหัวลูกศรใช่ไหมหัวลูกศรวิ่งนี้ นะ ก็เสร็จแล้วก็ตั้งเท่ากับ0เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็บอกไปในตัวแล้วว่า rx มีค่าเท่ากับ0นะครับ ต่อไปครับ ซิกมาอะไรต่อ ซิกมา fy รวมแรงทางแกน y นะครับผลรวมแรงทางแกน y ก็ซิกมา fy เท่ากับ0นะ สมมุติให้วิ่งขึ้นเป็นบวกนะครับ ฟึบ แรงทางแกน y ดู ra อะไร ray ตัวแรกนะครับเราจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับ ray ใช่ไหมตัวแรกก็คือ ray ray ต่อไปมีอะไรอีกนะครับ ray ลูกศรวิ่งขึ้นนะเป็นบวกนะครับเป็นบวก ต่อไป เจออะไร 1,200 นะครับ 1,200 1,200 เป็นไงวิ่งลงใช่ไหมหัวลูกศรวิ่งลงก็เป็น ลบนะครับ ถัดจาก i y ถัดจาก r a y แล้วก็ 1,200 แล้วก็มาเจออะไร r b y ใช่ไหม r b y r b y ลูกศรเป็นไง วิ่งขึ้นก็เป็นบวกนะครับ มีไหมหมดแล้วนะครับหมดแล้วก็เท่ากับ0ทีนี้นะครับทีนี้ ตัวแปรที่ไม่ทราบค่ามี2ตัวถูกไหมมี2ตัวก็จะมี RAY กับ RBY นะครับเราจะไม่ทราบค่า2ตัวนี้อยู่นะครับ2ตัวนี้ที่ยังไม่ทราบค่าเพราะฉะนั้นลดรูปสมการนะครับให้เหลือตัวใดตัวหนึ่งในที่นี้ผมจะให้เหลือ RAY นะครับ RAY นะก็จะเป็น RAY นะครับที่เหลือย้ายข้างนะครับ เท่ากับอะไร 1,200 ลบ 1,200 ย้ายมาเป็นบวก 1,200 นะครับ RBY บวก U ย้ายมาเป็นลบ RBY นะครับให้ตัวนี้ติดเป็นสมการที่1ไว้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเราก็มา ตัวนี้ก่อนครับ ผลรวมนะครับโมเมนต์นะครับ ซิกมา M take โมเมนต์ที่จุดไหนเขียนจุดนั้นในที่นี้นะครับแนะนำการ take โมเมนต์เราจะ take ที่จุดที่มีนะครับแรงเข้ามากที่สุดนะครับในที่นี้ก็จะมีแรงทั้ง RAX RAY เนี่ยจุดเนี้ยนะครับจุด A เนี่ยมี2แรงเข้านะครับเพื่อจะให้ลดทอนมากที่สุด ซิกมา MA เท่ากับ0นะครับโดยสมมติให้การหมุนทวนเข็มเป็นบวกนะครับ ทีนี้โมเมนต์คืออะไรโมเมนต์คืออะไร แรงนะครับแรงที่ กระทำนะครับที่ตั้งฉาก นะครับ แรง คูณ ระยะ ทาง ที่ ตั้งฉาก กับ แนวแรงนะครับ แรงคูณระยะทางที่ตั้งฉากกับแนวแรงใช่ไหม คิดจากจุดหมุนระยะทางนั้นเราคิดจากจุด ความห่าง จากไอ้ตรงแรงที่ตั้งฉากเนี่ยกับจุดหมุนนะครับอันนี้คือจุดหมุน นะครับทีนี้ระยะทางเนี่ยสมมุติเป็น x เนี่ยระยะทางเท่าไหร่นะครับก็เอาเนี่ยแรงเนี่ยค่า p เนี่ย แรงเนี่ยคูณด้วย x นะ x ซึ่งหมายถึงระยะทางนะครับในที่นี้ ประมาณนี้นะฮะ เราบอก มาดูครับ RA x แรงตัวแรก RAX ก่อนที่เห็นในกระดาน RX เป็นไง มันวิ่งเข้าจุดเลยใช่ไหมมันมีการตั้งฉากกับ มีระยะทางที่ตั้งฉากไหม ไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นระยะทางมันก็เป็นศูนย์นะครับเพราะมันเข้าจุดเลยนะครับ RAY RAY ก็กรณีเดียวกันนะครับดูวิ่งนี้ดูตั้งฉากแต่ตั้งฉากแล้วไง ตั้งฉากกับจุดหมุนแล้วไง แต่ไม่มีระยะทางเพราะระยะทางก็เป็นศูนย์นะครับต่อไป 1,200 ใส่ไปก่อน 1,200 1,200 มีระยะทางห่างจากไอจุดหมุนจุด A เนี่ยเท่าไหร่ ระยะทางนี้ต้องเป็นฉากด้วยนะครับตั้งฉากนะครับเนี่ย แรงลงมาแบบตั้งฉากนะครับ ห่างอยู่เท่าไหร่2 เมตรใช่ไหม2 เมตรทีนี้ดูครับเครื่องหมายด้านหน้าเนี่ยเป็นลบเป็นบวก แล้วก็ดูว่าเฮ้ย เมื่อไรเมื่อตัวนี้เป็นจุดหมุนนะครับเรามีจุดหมุนนะจุด A จุดหมุน มีแขนออกไป มีแรง 1,200 นะครับ 1,200 นะ กิโลกรัมหมุนนี้ มันก็จะทำให้เกิดอะไร ตัวนี้ นะครับชิ้นคานตัวนี้ชิ้นส่วนตัวนี้เกิดอะไร การหมุนมางี้ถูกไหม หมุนมาเส้นนี้ใช่ไหม พยายามหมุนมานี่ ใช่ไหม หมุนมาเรื่อยๆนะครับทิศทางการหมุนเป็นไง อย่างนี้เขาเรียกอะไร ตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับพอตามเข็มเป็นไงตามเข็มก็ต้องเป็น ลบนะครับเพราะ เราบอกเราสมมุติว่าถ้าทวนเข็มเนี่ยเป็นบวกเพราะฉะนั้นตามเข็มก็ต้องเป็นลบ นะครับ โอเคต่อไป เสร็จจาก 1,200 ก็มา RBY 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 เนี่ย นะ RBY เนี่ย เหมือนกันแต่หัวลูกศรตรงกันข้ามใช่ไหม หมุนก็พยายามหมุนไปทางนี้ใช่ไหม RBY ก็เป็นบวกนะครับทวนเข็มระยะทางห่างกันเท่าไหร่2 2ก็เป็น4นะครับก็คูณ4นะเสร็จแล้วก็จับเท่ากับ0แรงหมดแล้วนี่เท่ากับ0เช็คครับ ตัวนี้ก็เป็น0ใช่ไหมบวกอันนี้ก็มาเป็น อะไร0นะครับลบ 1,200 คูณ2ก็เป็น 2,400 ใช่ไหม ต่อไปบวก RBY คูณ4นะครับเท่ากับ0ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเรา เหลือตัวที่ไม่ทราบค่าแค่ RBY ตัวเดียวในสมการนี้นะครับมันก็จะแก้ได้ นะ RBY นะครับก็ไอ้ RBY อยู่ฝั่งซ้ายมือตัวเดียว นะครับ แล้วก็ 2,400 ย้ายอีกฝั่งก็เป็นบวก 2,400 ลบ 2,400 ก็ย้ายมาเป็น 2,400 นะครับ4คูณอยู่เป็นไงย้ายมานี้ก็เป็นหารนะครับจับหารดูครับ 2,400 5 4 20 6 4 24 ใช่ไหม ก็เป็น6นะ0 2ตัว100นะครับกดเครื่องคิดเลขก็จะได้600นะครับ หน่วยก็จะเป็น กิโลกรัมนะครับค่าเป็นบวกก็รู้ได้เลยว่าวิ่งขึ้นถูกไหมวิ่งขึ้น นะครับ RBY พอเราทราบค่า RBY เสร็จแล้วทำไงเราก็จะเอาไอ้ RBY ตัวเนี้ยเนี่ย RBY ตัวเนี้ย นะ ไปแทนค่าในสมการที่1ตัวนี้ที่เราติดไว้ นะครับอ่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการแทนค่าครับการแทนค่า แทนค่า RBY ใน 1 นี้นะครับ จะได้ นะครับดังนี้ RAY เท่ากับ 1,200 ลบด้วยอะไร RBY RBY คือเท่าไหร่ RBY ก็คือ600นะครับ600หาร RAY ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ 1,200 ลบ600 ก็คือ600นะครับหน่วยเป็นกิโลกรัม ค่าเป็นบวกก็ลูกศรวิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็แก้สมการได้แล้วก็รู้ว่า นะครับ RBY เท่ากับ600 RAY เท่ากับ600นะครับทีนี้RAX เนี่ยลืม RX ก็คือเป็น0นะครับทีนี้เขียนรูปสรุปครับ รูป สรุป ดูครับ เรามี1ตัวนะครับเป็นคาน นะ คานมีสเปนยาวเท่าไหร่มีสเปน4เมตรนะครับ มีแรงตรงนี้คืออะไร RAY ใช่ไหมเท่ากับ600กิโลกรัมนะครับ มีแรงที่เป็นยูนิฟอร์มทำด้านบน ตัวนี้คืออะไร300กิโลกรัมต่อเมตรใช่ไหม แล้วที่ R D อันนี้จุด A จุด B ก็มีแรง R B Y เท่ากับ600กิโลกรัมเหมือนกันส่วน ตรงนี้จะมี R A X เท่ากับ0ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับนี่ผมเขียนให้ดู แรงใส่เสร็จแล้วโอเคอันนี้ก็จะเป็นการหาแรงปฏิกิริยานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดู การหา Shear Force Diagram แล้วก็ Bending Moment นะครับก็คือหา ดูว่าแรงเฉือนนะครับแรงเฉือนเท่าไหร่แล้วก็โมเมนต์ที่เกิดขึ้นในคานตัวนี้เท่าไหร่นะครับแป๊บหนึ่ง